five Minute Podcast Improve Every Minute brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ five minutes นะครับ เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วเนาะ แล้วมันก็มีอะไรที่เข้ามาแบบเราคาดไม่ถึงเยอะนะครับ วันนี้ผมเอาบทความมาจาก Barry David นะฮะ บอกว่า seven adaptation strategies to thrive in the change world นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานก็ตามนะฮะ เริ่มกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะฮะ อย่ารอให้ทุกอย่างสงบก่อน ค่อยเริ่มเปลี่ยน หมายความว่าถ้าคุณจะเริ่มเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของคุณอะไรพวกนี้เนี่ย อย่ารอว่าโอ๊ยเดี๋ยวรอโควิดจบก่อนเดี๋ยวค่อยทำไอ้แบบเนี้ยไม่ทันกินแน่นอนนะครับ หรือว่าโอ๊ยเดี๋ยวรอนู่นรอนี่ก่อนนะฮะ อย่ารออย่ารอนะครับ อันที่สองนะครับ เขาบอกว่าให้ดูว่า mainstream เนี่ยนะฮะ ความรู้สึกของคนเป็นยังไง พูดง่ายๆก็คือว่าบางทีเนี่ยเราต้องรู้กระแสหลักก่อน คุณจะทำอะไรแตกต่างก็ได้นะฮะ แต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่ากระแสหลักเขาเป็นยังไง เพราะว่ากระแสหลักเนี่ยมันมีความสำคัญในการกำหนดทิศทางของน้ำที่จะไหลไป เหมือนแม่น้ำเนี่ยครับ เราบอกว่าโอ๊ยเราอยากจะทวนน้ำอะไรก็ได้ แต่ต้องเข้าใจว่ากระแสหลักเนี่ยพลังเยอะจริงๆนะครับ ข้อที่สาม พอเข้าใจกระแสหลักแล้วเนี่ยให้เลือกเลนที่คุณจะเล่น จะเป็นเลนไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันมีที่ของคุณให้คุณยืนได้นะครับ ในยุคนี้เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าการเลือกสิ่งที่คุณถนัดคุณเก่งนะครับ หรือคุณเชื่อเนี่ยนะสำคัญมาก มันเป็นอะไรก็ได้นะครับ จริงๆมันอาจจะเป็นบอกว่าเราอยากจะทำธุรกิจเพื่อที่จะช่วยขจัดขยะในทะเลอย่างเงี้ย อันเนี้ยอยู่ในกระแสหลักด้วยนะ แต่เป็นเลนที่ชัดเจนนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากๆในการที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถต่อสู้กับโลกที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ข้อที่สี่นะฮะ เขาบอกว่าต้องหาเวลาที่อยู่คนเดียว เขาใช้คำว่า um, sacred time ก็คือเวลาคล้ายๆกับเกือบจะเหมือนแบบเวลาแบบเป็นพิธีกรรมเวลาศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยนะฮะคำว่าเวลาศักดิ์สิทธิ์แบบนี้มี solitude แบบนี้เนี่ยต้องไม่มีอุปกรณ์มือถือต้องไม่ติดต่อกับโลกภายนอก อาจจะต้องได้เรียกว่าเป็นเวลาแห่งความเงียบเวลาที่คุณทำสมาธิหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะสามสิบนาทีต่อวัน อันเนี้ยมันจะทำให้คุณตกผลึกถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงรอบๆตัวได้ดีขึ้น จริงๆ เขาบอกว่านักคิดนักเขียนนักปฏิบัตินักธุรกิจเก่งๆบนโลกใบนี้ตั้งแต่จัสตินทรูโดไปจนถึงโทมัสเอดิสันหรืออีเวนปิกัสโซเนี่ยนะฮะมีเวลาแบบนี้ทั้งสิ้นยิ่งยุ่งเท่าไหร่ยิ่งต้องมีเวลาแบบนี้ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า ignore those who judge you ใครที่ตัดสินคุณไม่ต้องสนใจ เพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะ คือทุกคนมีมีความคิดเห็นหมด สิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยคือคุณเชื่อในความฝันความหวังของคุณ แล้วไอ้คนอื่นก็ช่างมันนะครับไม่ต้องสนใจไอ้พวกนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันรวดเร็วขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้องโฟกัสกับความฝันของเรา ความเชื่อของเรา โฟกัสกับพลังงานของเรา นะฮะ ข้อที่ หก ผมชอบมาก อ่านภาษาอังกฤษก่อน consider every past investment a sunk cost แล้วก็วงเล็บว่า maybe พูดง่ายๆคือว่าสิ่งที่เราเคยลงทุนไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันมีโอกาสที่จะเป็น sunk cost หมดละ ดังนั้น ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้เนี่ยอย่าไปเสียดาย ถ้ารู้ว่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเลย นะครับถ้ารู้ว่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเลย เพราะการที่เราไปยึดติดกับ sunk cost เนี่ยโอ้โหไอ้ต้นทุนเรื่องเวลาเนี่ยมันแพงมากๆจริงๆนะฮะต้นทุนเรื่องเวลาเนี่ยมันแพงมากๆจริงๆนะครับ sunk cost fallacy เนาะ เราต้องไม่ลืมเรื่องนี้นะฮะ sunk cost fallacy คือ การไปยึดติด เพราะว่าเราใช้มันไปแล้วเรานึกว่าแบบเอ๊ยยังไงฉันก็ต้องใช้มันต่อเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆที่สุดอันหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้าย อย่า รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่น่ากลัว เมื่อไหร่เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเวลาเราไปเล่น surfboard อะโต้คลื่นอะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเราก็พยายามจะโต้ผ่านไปบางทีเราก็โดนมันทุบล้มลงไปบ้าง แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเราก็เริ่มขึ้นมาอยู่บน surfboard ใหม่ได้ ใช้ชีวิตแบบนั้นนะฮะแล้วเราจะอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งเรื่องส่วนบุคคล แล้วก็เรื่องขององค์กร ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจ ซื้อง่ายใน สาม นาที ปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ ดอท คอม.